สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ เดี๋ยววันนี้มาช่วยเสียแง้ม ยกล่องสักวันไหนต้องช่วยยก อยู่ไหวนี่ ไหวไหม แหมผานต้อง ลูกมันยกคนเดียวเลยนะครับผมเพื่อนผมนี่แข็งแรงมากเลยนะครับไหวไหม
ไหวอยู่
อุ้มไปเลย ก็ ใบมันหมุนอยู่นะ ก็ว่าจะเอาลองไอจะเอาคันนี้ไปลองยกล่องดูนะครับใส่ล้อเหล็กใช่ไหมแง้ม
เราย่างอยู่เดียว
เออใส่ล้อยางเลยเนาะ ดูว่าจะไหวไหมนะครับผม
เอาอยู่เดียว
เอาเอาสะพานน่ะมาใส่ เอาอะไรไปดึง
โอเคเนี่ย
แหมน้ำมันเครื่องนะ <laughs> รู้สึกว่าจะ โหดเหลือเกินนะครับผม ยังไม่ได้ถ่ายเลยนะ อ๋อนี่สะพาน จะเอาไว้หรือเอาชา
เดี๋ยวข้าเราเว้ยจะไปเยอะไปไปอยู่เอามัน
อ่ะ ใส่สะพานก่อนนะครับผม
มึงไปเบรกเลยมึงอยู่นี่
เนี่ยสายพานนี่ตึง จัดเลยนะครับผมเบอร์เจ็ดสิบหกนี้ หลวมมากนะครับ แต่ว่าเบอร์เจ็ดสิบห้านั้น แน่นเลยนะครับผมก็ไม่รู้จะทำยังไงดี ก็ต้องรอให้มันยืดนะครับ ยกวาว โอเค ไหนลองยกลูกเตะ โอเค พอดี อ่ะสตาร์ทเลย ขาเกียร์ไหม อืม อะไร ไหวไหม <laughs> เอาใส่เกียร์เกียร์วางยกลูกเตะขึ้นเออเพราะว่ามัน มันก็เหมือนกับจะแน่นนิดนึงนะครับผม เอา ติดนะครับ เอาไอ้ที่ อันนี้ไปด้วย ล่ะ ยกลูกเตะให้สุดเลย เสียงก็ไม่ค่อยดังเนาะก็ ผมก็ว่ากำลังดีนะครับผม ไปเลย ไปเลย ก็มีเพื่อนๆถามมาว่าที่บ้านผมปลูกกัญชาด้วยเหรอนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูใกล้ๆนะครับ ก็นี่เนาะ มันเป็นอ่าต้น มันสำปะหลังนะครับ เพื่อนไม่ใช่ต้นกัญชานะครับ มันอ่าใบมัน เนี่ย มันเหมือนกับว่าเป็นโรคนะครับเป็นเพี้ยนะเนี่ย ไม่ใช่อันนี้นะครับผม เนี่ยโอเคเนาะไม่ใช่ต้นกัญชาเนาะครับ แหมพูดซะผม กลัวเลยครับ <laughs> ไปนู่นละ เดี๋ยวเราจะตามไปนะครับ อ่ะก็มาถึงที่จะต้องถ่ายแล้วนะครับนิดเดียวไม่เอาจอบขุดเอาอ่ะ อืมเสียแง้มเลย นะไหม
อู้งานจะดีแล้วเลย
จระบีไม่มีอัดเลย อืมบ้านมึงไม่มีนะ อ่ะกดลงสายรอให้
เดี๋ยวๆหลบไหน
ช่วงล่างเต็มนะครับเพื่อนๆคันนี้
อ่า
นะ
เอฟนะเอฟไหม
ช่วงล่างยังปึกเลยนะครับผมโชคสี่ตัวนะครับ แหนบก็ เสริมอย่างดีนะครับเนี่ยขนส่ง เจอนี่เป็นอันต้องเรียกนะครับเพราะเสริมแหนบนะครับผม <laughs> ว่ายังไม่ได้จด วิศวะเนาะ ยังไม่ได้ผ่านวิศวะโอ้ย โอเค แหมสายพานนั้นตึงจัดเลยนะครับผมเนี่ย มือหมุนล่วง ทำยังไงมือหมุนล่วงเอาไว้ในรถก็ได้ ต้องใส่เกียร์ว่างไว้เพราะว่าเดี๋ยวสายพานไหม้นะครับ อืม แต่ว่าปกติเขาก็บอกว่าเนี่ย ขณะเครื่องยนต์ทำงานอย่าเข้าเกียร์ว่างแช่ไว้นะครับ อืม ก็เพราะว่ามันอันตรายเนาะ ถ้าเกิดว่า เนี่ย รถมันจอดอยู่กับที่เราไอตัวนี้มันยังทำงานอยู่นะครับ ก็เฟืองไอตัวนี้เขาทำมาแบบไม่ค่อย มาตรฐานเนาะบางทีมันอาจจะลั่นได้นะครับพวกเฟือง แล้วก็เผื่อว่ารถมาคาเกียร์อยู่แบบนี้นะครับก็ มันก็อาจจะไปเลยครับข้างหน้าถ้ามีถนนถนนอะไรมีคนอยู่ข้างหน้าก็ ชนมาอย่างเดียวนะครับผม ได้ไหม ไม่มีจาระบีเลยอ่ะ โอ้จาระบีก็ มีแต่กระป๋องนะครับ จาระบีแห้งหมดเลยครับผม ไม่เห็นข่าว ใช้ไปกระทะหกล้อนะครับเนี่ย ไม่ต้องกลัวเรื่องจะคว่ำนะครับเพราะว่า มันกว้างนะครับเนี่ยไม่ไม่มีข้อต่อเลยนะ นี่นะครับ ว้า เห็นไปเลยอ่ะ ก็จะชักล่องไว้ปลูกหอมนะครับเพื่อนๆ เสียงก็ ดัง อันนี้ดีนะเพราะว่าติดใกล้ป่านะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะสะท้อนเนาะ เนี่ยอันนี้เป็นทุ่งนานะครับผมเลย รอน้ำฝนอย่างเดียวนะครับไม่มีเขื่อนไม่มีอ่า ไม่มีคลองน้ำไม่มีอะไรเลยนะครับผมก็รอแต่น้ำฝนอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าช่วงข้างบนนู้น มันจะเป็นเหมือนเขาเราเป็นที่ราบสูงเนาะ พอถ้าเกิดว่าฝนตกมาเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นร่องน้ำนะครับ นะ ร่องน้ำก็ ถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกมาก็ บอดนะครับผมไม่ได้กินนะครับ ก็พื้นที่ แถวบ้านผมก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นพื้นที่ราบสูงเนาะ ก็ไม่เชิงว่าเป็นภูเขานะครับ แล้วก็ไม่ถึงว่า เป็น พื้นที่ราบนะครับเหมือนแถวภาคกลางเนาะ แต่ว่าอันนี้จะเป็น ที่ราบสูงนะครับ ไปตรงนู้นก็จะมีเขานะครับ เขา แล้วก็เลยฝั่งนู้นไปก็จะเป็นเขาใหญ่นะครับ เป็นป่าดงใหญ่นะครับก็ติดลูกเดียวกับ เขาใหญ่มาจากโคราชนะครับผมโคราชอยู่ทางนู้นนะ โอเคเนาะ ไหนว่าจะยกล่อง
แปลก่อนแปลก่อน
โอ้แปลก่อน แปลก่อนนะครับผมอีกรอบหนึ่งแล้วก็ ยกล่องนะครับ แต่ข้อได้เปรียบของกระทะรถหกล้อนะเพื่อนๆก็นี่นะ สามารถที่ว่าจะทำงานล้อยางได้นะเพราะว่าเพิ่มน้ำหนักขึ้นมาอีกนะครับผม เนี่ย ถ้าเวลาเรา หยอดข้าวโพดเนาะที่ว่าจะต้องใช้ล้อยางเนี่ย ไอ้กระทะรถหกล้อเนี่ยตอบโจทย์เลยนะเพื่อนๆ เพราะว่า มันได้น้ำหนักมานะครับผม มันก็เลยทำให้ตัวรถนั้นหนักไปด้วยนะครับแล้วก็รถนั้น ไม่เกิดอาการฟรีนะครับเนี่ย นะ ปกติแล้วก็จะลากไปไม่ไหวนะครับเนี่ย ไถขนาดนี้นะ มันก็จะฟรีนะครับแต่ว่า กระทะรถหกล้อนี้ถือว่า ตอบโจทย์เลยเนาะ ว่าใช้งาน ใช้งานแบบแต่ไถล้อยางก็ได้นะครับอันนี้ล้อล้อยางรู้สึกว่ามันจะเริ่ม สึกไปเยอะแล้วนะครับผม มันก็เลยไม่ค่อย เกาะดินเท่าไหร่ครับเนี่ยก็ยางมันก็ ไอ้ลายมันอะดอกมันเนี่ยมันหายไปหมดแล้วนะครับ ก็อายุใช้งานมันก็ประมาณ เป็นเป็นเอ่อเป็นเป็นเกือบสิบปีนะครับผม แต่ว่าถ้าเป็นยางหล่อนะก็ ถ้าเกิดว่าใช้ไถแบบนี้ก็ แป๊บเดียวนะครับหมดไม่นานนะครับ ถ้าเป็นยางเปอร์เซ็นต์แท้นี่ก็จะอยู่ได้หลายปีอยู่นะครับผม โอเคเนาะเพื่อนๆ ก็อีกสักรอบก่อนจะปิดคลิปแล้วนะ แค่นี้มันจะถ่ายบนวันเลยอ่ะ ครับ แหมรอให้แดดออกก่อนใช่ไหมเนี่ย <laughs> ไปละโอเคนะครับเพื่อนๆวิดีโอชุดนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมกันนะครับผม ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจเลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ